สวัสดีนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมรอบชิงชนะเลิศนะครับ การแข่งขันหมากรุกไทยนะครับ ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ปี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ปี ห้าหนึ่ง สิบกว่าปีแล้วนะครับ หมากรุกนะครับ เสมอกันมาสองแผ่นนะครับ ต้องตัดสินด้วยหมากป้องนะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ เอาชนะอาจารย์บุญสืบเข้ามาที่ที่ผมเอาไปโพสต์ถามในกลุ่ม ThaiChess TV นะครับ เกมนั้นเกมรอบรองนะครับ อาจารย์นกกระจิบก็ทำแต้มสวยนะครับ แต้มนั้นนะครับ ลอยเบี้ยหงายออกมานะครับ ทำให้อาจารย์สืบยอมแพ้นะครับ แล้วเข้ามาชิงกับอาจารย์หนูเพชรนะครับ หรือว่าอาจารย์วิสุวัฒน์นะครับ ธีรภาพไพศิษฐ์ อวยชัยกองศรีหมากดำนะครับ วิศวัตธีรภาพไพศิษฐ์นะครับ หมากขาวเราชมเกมหมากป้องกันเลยนะครับ ผมจะปิดเสียงนะครับ เพื่อให้ความเงียบและจะได้มีสมาธิในการดูนะครับ มาถึงตรงนี้อาจารย์นกกระจิบไม่ยอมแพ้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับย้อนหลังนิดนึงนะครับพอดีผมก็คลิกเพลินนะครับ แต้มนี้นะครับ อาจารย์หนูเพชรนะครับอาจารย์นกกระจิบเดินมาต่อม้านะครับแต่ว่าอาจารย์เพชรต่อเรือนะครับ ทำไมถึงถ้าอาจารย์นกกระจิบ อ๋อถ้าอาจารย์หนูเพชรกินเรือนะครับ จะลุกโจรอาจารย์นกจิบแค่กินเรือก่อน อ๋อมันแก้ไม่ได้นะครับ แก้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้ากินเรือก็เอาเรือกิน แล้วขุนมันไม่มีไม่มีตาแก้แล้วนะครับ ทำให้อาจารย์จิบต้องเดิน อย่างนี้แล้วก็ยอมแพ้ไปนะครับก็เป็นอาจารย์หนูเพชรนะครับ ได้แชมป์นะครับรางวัลหนึ่งแสนบาทนะครับในตอนนั้นนะครับ ชนะเลิศนะครับหนึ่งแสนบาทนะครับ รับรางวัลไปในปี ห้าหนึ่ง นะครับ เป็นแชมป์ตลาดหลักทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมมีเกมอะไรสวยๆนะครับ ที่สนุกๆจะมาให้ดูอีกนะครับ แต่ขอไปคัดเกมก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับ